ลมคือสัญลักษณ์ของพญาราหูจะหอบเอาความมั่งคั่งหอบเอาความร่ำรวยมาสู่ทุกท่านนะครับ มาสู่ทุกทุกทุกท่านเลยนะครับก็นี่ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะครับ อาจารย์ปืนอยู่ไหม อาจารย์ปืนเป่าสังหน่อยอาจารย์ปืนเออเนี่ยครับเสริมหน่อย
ตอนนี้เราก็มีลูกศิษย์ลูกหานะครับผู้ศรัทธาที่มาร่วมพิธีที่จะได้ เข้าพิธีสารน้ำตาเทียน สืบชะตาต่ออายุ อีกหลายท่าน
รวยกว่าเดิมสวยกว่าเดิม เก่งกว่าเดิมอ่าครับปั้นเป็นลูกอม ปั้นเป็นลูกอมนะจะเป็นเทียนชัยนะฮะ สวยรวยกว่าเดิม อ่าอย่า อยู่ข้างนอกนี่ครับปั้นลูกอม ครับ อ่าโอเคนะครับ
มีหลายท่านนะครับท่านอาจารย์ชัยตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาที่จะมาให้หลวงปู่ทำพิธีสารน้ำตาเทียนสืบชะตาต่ออายุนะครับ หลายๆท่านก็ พอแล้วนะ
พี่เกิดพี่เกิดหลบหลบนิดหนึ่งเขาจะถ่ายคลิปอยู่
ทำให้ เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ
ถ่ายเลย
ส่วนท่านที่จะร่วมพิธีลงยันหลังมือนะครับเข้าแถวรอเพียงครู่เดียวนะครับ
ถ่ายไม่เยอะหรอกรูปเดียวก็พออย่าไปถ่ายเยอะ ตั้งใจ
ใจตั้งนะโม
ต่อต่อนี่ ต่อเลย เออ ไม่ใช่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 คนที่ทำแล้ว
ไม่ใช่เขายังไม่ได้จุดเทียน
คนที่ทำแล้วไปต่อนู้น
อยู่ที่เดิมฮะอยู่ที่เออตอนนี้ตอนตอนนี้ถูกแล้ว
นั่งนั่งสูง นั่งลง
เก้าเก้านี้ก็แล้วมาลืนเนี้ยไปนี่บ้านเบลล่า
เอาไปใส่ใส่ข้อมือให้เขาด้วยใส่อะไรใส่
เบลล่า เก้าไปไปบ้าน
ครับก็เป็นพิธีโบราณนะฮะครับเสริมเติมเพิ่มต่อชะตานะฮะครับตั้งจิตตั้งใจนะครับความขลังความศักดิ์สิทธิ์จะมีสำลิดจะมีฤทธิ์จะมีเดชจะมีบารมีเมื่อท่าน มีมีความเชื่อและมีความศรัทธานะฮะครับก็ ครับ มีความเชื่อและศรัทธาตั้งใจนะครับตั้งใจอธิษฐานนะครับสุขภาพร่างกายสำคัญที่สุดเลยนะครับ
แล้วก็ตัวอาคาร จะทำเป็น
ครับฐานะ มั่นคง ยิ่งใหญ่ มหาเศรษฐี อนาคต หน้าที่การงานเจริญเติบโต โอ้โหนี่ใหญ่ใหญ่กว่าทั้งหมดนะฐานนะฐานแข็งแรงเอานี่ยาวเลยนะสังเกตนะครับน้ำตาเทียนเนี่ยฮะครับยาวเห็นไหม ครับ อ้าวหมดแล้ว เอาไปปั้นเป็นลูกอมอยากกินนะ เอาไว้ไว้ติดตัวถ้า ถ้ามันเยอะก็เป็นสองเม็ดเอาไว้บูชาที่บ้านแล้วใส่ติดตัวเม็ดนะ
ที่จะพูดเรื่องนี้มันจะ อายุทวดสองร้อยสองแรงสองหนึ่งร้อยครับ
อะไร ครับ
ทวดสองร้อยครับอะไรสองแรงหนึ่งร้อยครับ
ขณะนี้ก็หลวงปู่ก็กำลัง ทำพิธีสาวน้ำตาเทียนนะครับ เพื่อสืบชะตาต่ออายุให้กับญาติโยมที่มีความศรัทธานะครับท่านที่อยู่ในประรำพิธีนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านก็จะได้รับการลงยันต์ที่หลังมือเป็นลำดับต่อไปนะครับการลงยันต์หลังมือนี้มีค่าบูชาครูสองร้อยบาทนะครับแจ้งให้ทุกท่านทราบด้วยเพื่อที่จะได้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกันนะครับวันนี้เป็นรอบแรกสำหรับงานตรุษจีนปีนี้ที่หลวงปู่ท่านเมตตาลงมาทำพิธีลงยันต์ที่หลังมือให้กับพวกเรานะครับทุกท่านก็ทราบกันดีแล้วว่าการลงยันต์ที่หลังมือนี้เป็นการพลิกดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีนะครับจากที่มีอุปสรรคก็ให้ผ่านพ้นอุปสรรคจากที่ดีอยู่แล้วก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปแบบว่าครบถ้วนกระบวนความกันเลยทีเดียวในช่วงวันปีใหม่วันตรุษจีนนี้นะครับก็ขอทุกท่านมีความตั้งใจเดี๋ยวมาเข้าแถวรอคิวกันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็โอกาสพิเศษสำหรับวันนี้ครับท่านอาจารย์วันชัยหลวงปู่บอกว่ามีพระหลวงพ่อทวดพิมพ์ พระรอดพิมพ์เล็กนะครับอยู่ที่ท่านอาจารย์บรรชัยปกติก็ให้เช่าบูชาอยู่ที่องค์ละสามร้อยสี่ร้อยบาทวันนี้ สองร้อยครับ
ครับก็ พิเศษกับทุกท่านอาจารย์แป๊ะหลวงปู่แป๊ะบอกว่าสองร้อยบาท
สองร้อยบาทเท่านั้น
ครับสองร้อยบาทเป็นพ่อทวดพิมพ์พระรอดด้านหลังมีลายเซ็นของสมเด็จธงชัยนะฮะแล้วก็มวลสารพิเศษจะเป็นดินจากยายักษ์จากตำบลลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาที่ทำหลวงพ่อทวดเมื่อปีพศสองสี่เก้าเจ็ดแล้วก็จะมีข้าวสารหินจากกุนาดูน
ใช่
แล้วก็เขาตอบพระร่วงจากสุโขทัยแล้วก็ผงวิเศษอิทธิเจปัตตมังตีสิงเห มหาราชและพุทธคุณแล้วก็พิเศษสมเด็จธงชัยได้มอบมวลสารมาให้กันแปะแล้วก็ได้ประกอบพิธีปลุกเสกมวลสารแล้วก็ปลุกเสกใหญ่ๆหลายหลายครั้งวันที่สิบเอ็ด เมื่อเดือนสิบเอ็ดนะฮะเดือนหนึ่งวันที่สิบเอ็ดเป็นวันอายุวัฒนมงคลของอาจารย์แป๊ะก็ได้ประกอบพิธีปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยสมเด็จธงชัยมาเป็นประธานใช่ไหมอาวุธใช่ไหม ครับก็สองร้อยนะฮะครับผู้ผู้ใดสนใจ เข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาหาอาจารย์แป๊ะแล้วก็มาบูชาได้เลยสองร้อยบาท ครับเดี๋ยวครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ สองร้อยบาทนะครับใครจะบูชาหลวงพ่อทวดเชิญเลยนะครับมาแจ้งความจำนงแจ้งความประสงค์ได้เลยนะครับแล้วก็ซองเฮงซองรวย ซองอ่างเปาข้างในยังมีแผ่นยันท้าวเวสสุวรรณท้าววีรัญชนาสูตรที่ได้ย้ายมานะ ซองละหนึ่งร้อยบาทนะมาบอกมาแจ้งความประสงค์ได้เลยนะครับแล้วก็ท่านที่จะเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตเชิญนะครับ หนึ่งพันบาทนะเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตก็จะมีกระดาษยันของอาจารย์แป๊ะมอบให้นะฮะแล้วกระดาษยันก็จะมีหมายเลขทุกแผ่นอาจารย์วุฒินะฮะครับ เอาครับก็เดี๋ยวจะ เจิมหน้าเจิมหน้านะฮะครับเจิมหน้านะฮะครับก็ทุกท่านอาลงยันหลังมือท่านละสองร้อยบาทเป็นค่าบูชาครูบูชาเทพบูชาเทวดานะฮะสองร้อยบาท